แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ร่วมพูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกลยุทธ์ ที เฟก จะต้อง buy at ฝั่งไหนดีนะคะ เห็นย่อลงมาต่อเนื่องแบบนี้ถึงเวลาที่เซ็ตจะกลับตัวหรือยังคะ
คือเราแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเก็งกำไรระยะสั้นก่อนนะครับ เก้าสองห้า เป็น stop ครับ ถ้าไม่หลุดไม่ลงเนี่ยหาจังหวะ long ได้เลย แล้วก็ stop ข้างล่างเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะสั้นนะครับ ก็คืออยู่ประมาณแถว เก้าสองหก เก้าสองเจ็ด ก็ได้นะครับ ทุกๆ สองจุดห้า จุด สิบ จุดจะเป็นจุดที่มีนัยสำคัญสำหรับการ action นะครับเคสลักษณะนี้เมื่อวานเก็งมีการ rebound ขึ้นไปแล้วก็ติดต้านนะครับวันนี้ย่อลงมาแล้วมีแรงพยายามที่จะประคองเอาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติตรงบริเวณตรงนี้ไม่หลุดได้ลุ้น rebound ก่อนครับแต่ใน rebound เนี่ยต้องระวังนิดนึงเนาะระยะสั้นเนี่ยค่าของแรงขายมันยังคงกดดันถ้าสมมติผิดทาง stop loss จะดีนะครับส่วนคนที่ถือ short อยู่นะครับเป็นลักษณะของการที่ว่าเตรียมปิดทำกำไรละกันถ้าสมมติเกิดทำ new high ขึ้นไปโดยเฉพาะถ้าสมมติเขาผ่านตรงประมาณแถวเก้าสามห้าหรือเก้าสี่ศูนย์ขึ้นไปได้นะครับแทนประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าถ้าไม่ไม่หลุดตรงบริเวณไหนนะคะ ให้ก็คือ
เอ่อ low ของวันก่อนหรือ low ของวันนี้คือประมาณแถวเก้าถ้าเลขกลมๆคือเก้าสองห้าครับถ้าเลขแบบว่าปัจจุบันเลยตอนนี้ประมาณเก้าสองหกหรือเก้าสองเจ็ดครับ
ค่ะ คือ
เน้นฝั่ง call เออ
ค่ะ เน้นฝั่ง call ถ้าไม่หลุด เก้าสองหก ก็คือสามารถเข้าไปเปิด long call ได้ถูกไหมคะ
ใช่เก็งกำไร rebound ขึ้นครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เพราะลงมาเยอะแล้วนะคะ ต้องต้องเด้งบ้างนะคะ เก้าสองหกนะคะ
มีเด้งบ้างใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าคือเนื่องจากการเด้งครั้งแรกเนี่ยถึงแม้ว่าแนวโน้มใหญ่เนี่ยจะคงเป็นลักษณะประคับประคองขึ้นนะครับแต่ว่าเราเพิ่งผ่านการย่อลงมาแรงๆเนี่ยสองวันเพราะนั้นคือบางทีมันอาจจะมีคนที่แบบว่าอยากจะ short หรือว่าอยากจะกดลงอยู่บ้างเพราะนั้นคือยึดเอาไว้เลยครับราคาต่ำสุดวันนี้ราคาต่ำสุดของเมื่อวานจะเป็น stop ที่ดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดกลยุทธ์นะคะ ก็เป็นลักษณะของการไม่หลุดนะคะ เก้าสองหก สามารถเข้าไป long call เล่นเด้งได้เพราะว่าเซ็ตลงมาต่อเนื่องกันหลายวันแล้วนะคะ buy at ฝั่ง long call ค่ะ ส่วนคนที่มีในฝั่งของ put อยู่ก็ต้อง take profit ทำกำไรไปนะคะ สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่ม leverage ในการสร้างผลตอบแทนเพิ่มนะคะ เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นจากมุมมองของนักวิเคราะห์ค่ะ สามารถเทรดผ่าน Set Set ห้าสิบ ของ ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะมีหลากหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกยกตัวอย่างเช่น เซ็ต ห้าสิบ สองแปด ซี สองสาม ศูนย์เก้า บี ค่า gearing ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า sensitivity สองจุดสี่แปด นะคะ ท่านนักลงทุนสามารถใช้ ดี ดับเบิลยู ของค่าย ยี่สิบแปด Macquarie เนี่ยเป็นเครื่องมือในการเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตของท่านด้วยการเก็งกำไรทั้งฝั่งขาขึ้นและขาลงตามมุมมองของนักวิเคราะห์ ที่แนะนำท่านได้ทั้งตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นฮ่องกง แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาค่ะ ท่านสามารถติดตามบทวิเคราะห์ต่างๆ ได้ที่ ไลน์ ของ Macquarie นะคะ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู หรือสแกน คิว อาร์ Code ข้างจอได้เลย จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะ ที่ช่วยเพิ่มสภาพคล่องในพอร์ตของท่านด้วยการเก็งกำไรผ่าน ดี ดับเบิลยู ค่ะ และจะสามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้ท่านได้ด้วยการใช้ leverage ด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามดูตาราง Gearing กับ Series ได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท